สวัสดีทุกคน ระวังกระติกนะ <laughs> บรรยากาศเช้านี้ ป้าต้อยรดน้ำ ไม้ผล ผลไม้ผัก ในป่าเล็ก พระอาทิตย์หายไปแล้ว ลมไม่พัดนิ่งมาก ไม้ผลเรามี น้อยหน่า เงาะ มะยมแดง ลำไย ลิ้นจี่ เอ๊ะ แม่เรามีลิ้นจี่ป่ะ เราไม่มีลิ้นจี่นะ
อะ
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ ก็นู่นไง
ลิ้นจี่อยู่ต้นนู้นเหรอ
สองต้นนั้นน่ะลิ้นจี่อัมพวา
ลิ้นจี่มะปราง
ลิ้นจี่มะยงชิด
มะยงชิด มังคุด มะลิคีเป นี่มะลิใหม่สองต้นป้าต้อยลง พระอาทิตย์ออกมาแล้วจากเมฆ น้อยหน่า นี่มะเฟือง ซื้อมาปลูกต้นเล็กมาก ต้นเล็ก แค่นี้ แต่ก็โตหน่อยดิ ไม่ตาย หนึ่งปีผ่านไป โตเยอะนะ ถือว่าโตเยอะ อันนี้อะไรเนี่ยเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอะไรยักษ์
อ๋อ
อะไร
มีอะไรเยอะเลยจำชื่อไม่ได้หรอ
ฉันไม่มีหรือว่า
แกบดิบ
ฉันไม่มียักษ์หรือว่าอะไรอ่ะ
แกบ แช่น้ำ แล้วก็ มะพร้าวสับแช่น้ำไว้นี่ใช้ได้แล้ว ถังแช่มะพร้าวสับ เยอะนะผลไม้ก็ชื่อแปลกๆซื้อมาแล้วก็ จำชื่อไม่ได้ โต๊ะผักของป้าต้อย ฉีดน้ำหน่อย อันนี้ซื้อมา วอเตอร์เกต
ไม่รู้สาลี่ยักษ์หรือว่าพับยักษ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้
ต้นหอม อันนี้ อันนี้ตำลึงขึ้น เราเอาไม้มาปัก <laughs> ให้ตำลึงเลื้อย ให้ตำลึงโต ไปไหนมา หึ ดุไม่บรรยะบรรยังเลย ฮะ หนูดุไหม ฮะ หนีเที่ยวเหรอ นี่อะไรผักกาดคะน้า ผักชี ได้เก็บกินแล้วด้วยผักชีอ่ะ กินได้แล้ว ดูใบดิ ผักชีกินได้แล้ว หอม อันนั้นสลิด สลิด เลื้อยๆนะ แต่ว่า ยังไม่ออกสักที นานแล้ว นั่นทำอะไร ทำอะไร ฮะ ทำอะไร อยากไปเที่ยว ไม่มีใครไปด้วยเหรอ ทำไมอ่ะ เขาหนีหนูไปเที่ยว เขาไม่ชวนเหรอ หืม มะม่วงต้นนี้เป็นมะม่วงเปรี้ยวอร่อย มะม่วงเปรี้ยวที่อร่อย มีทับทิมด้วยทับทิม ตรงนี้สองต้นหน้าบ้านอีกหนึ่งต้น เนี่ยทับทิม ทับทิม บรรยากาศยามเช้า ป่าพยุง ยางนา มีไผ่หนึ่ง ไผ่เลี้ยงหวาน อ่า ป้าต้อยฉีดน้ำต้นไอศครีม คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ